สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปกินอาหารร้านดังในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อยู่ในโซนของตัวเมืองนะครับ กับร้านที่ชื่อว่าบ้านรัตนกุสุมนะครับ ซึ่งทางร้านนะครับเขาก็แต่งได้น่านั่งมากเลยนะครับ วันที่ผมไปก็มีลูกค้าพอสมควรเลยนะครับ จุดเด่นของร้านนะครับ เขามี พิซซ่าหน้าต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นพิซซ่าเตาถ่านนะครับ เป็นงาน โฮมเมดนะครับ แล้วก็ยังจะมีเค้กมีน้ำดื่ม ต่างๆนะครับ มีเมนูเด็ดด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับที่ร้านเขาก็จะมีเป็นแกลเลอรี่นะครับ บนชั้น2นะเขาก็จะมีแกลเลอรี่เนี่ยให้เราได้ชมนะครับ แล้วก็น่าจะขายด้วยนะฮะอย่าง นี้นะครับ ก็จะมีบอกชื่อศิลปินนะครับ แล้วก็เบอร์โทรราคาให้เสร็จสรรพเลยนะดู ครับ ก็มีหลากหลายเลยนะครับ ใครที่มาที่นี่นะครับ ลองขึ้นมาดูชั้น2นะครับตอนนี้เขาก็ยังมี จัดจำหน่ายหรือว่าให้เข้าเยี่ยมชมได้นะครับ และสถานที่ต่อมานะครับ นั่นก็คือสะพานสกายวอล์กนะครับ เป็นสะพานกระจก เลียบไปกับแม่น้ำสองแควนะครับ นี่เป็น จุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณของตัวเมือง แล้วก็เราจะต้องมาซื้อบัตรผ่านเข้าประตูก่อนนะครับ คนละ60 บาทนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางไปนะครับ อยู่ด้านข้างเองนะฮะ ผ่านประตูนะครับ จะมีคนเก็บตั๋วนะฮะ ซึ่งเราจะต้องไปใส่รองเท้าจากด้านในนะครับ แล้วก็เดินขึ้นลิฟต์ไปข้างบนนะครับ ค่าบัตรผ่านประตูคนละ60 บาทนะครับ นี่ดูนะครับ แล้วก็เขาจะให้เป็นรองเท้าสวมอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ให้กลับไปเลยนะครับแล้วก็มารอขึ้นลิฟต์นะครับ ขึ้นลิฟต์ตรงนี้เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ บริเวณด้านบนสูงเหมือนกันนะแต่บรรยากาศดีมากเลยนะครับก็จะเห็นสามแยกเป็นสามแยกแม่น้ำนะครับอันนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นแม่น้ำแควนะแล้วก็ จะเห็นบรรยากาศตัวเมืองนะครับรอบๆเลยนะ วันนี้คนเยอะมากเลยนะครับดู นะครับคนเยอะมากเลยแล้วบริเวณที่เราขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะแถมรองเท้ามาให้ด้วยนะ60 บาทเนี่ยเขาจะแถมรองเท้าให้เราฟรีนะครับแล้วก็ ให้เราเอากลับบ้านเลยคราวหน้านะครับครั้งหน้าพอเวลาเราจะมานะครับแล้วก็เอารองเท้าคู่เดิมมาเนี่ยเอามาด้วยนะครับเขาก็จะลดให้ครึ่งราคานะครับ ดู คนเพียบเลยนะแต่ว่าพอเวลาเรามานะครับทางที่ดีนะพยายามใส่เป็น ใส่เป็นกางเกงนะครับถ้าเป็นกระโปรงเนี้ยไม่แนะนำให้ขึ้นมานะเพราะว่าดูข้างล่างโหยคนมองกันเต็มเลย นะครับคนมองนะครับถ้าหากว่าใส่เป็นกางเกงขายาวมาจะดีที่สุดนะครับ ดูโอ้โหเสียวเหมือนกันนะ นี่นะครับบริเวณนี้นะเขาให้จำกัดจำนวนคนนะครับไม่เกิน15คนนะบริเวณตรงปลายนู้นไม่เกิน10คนนะครับ แต่ดู ตอนนี้นะดูบริเวณตรงนู้นไม่เกิน10คนนะ เต็มเลยแล้วดูบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆบริเวณรอบๆเต็มเลยนะครับ เราก็ safety first ไว้ก่อนนะ เราเที่ยวนะครับแล้วก็ safety first ไว้ก่อนนะเขาระบุไว้เท่าไหร่เราก็ทำตามกฎของเขาด้วยนะครับ ด้านบนที่เขาห้ามนะครับก็คือว่าห้ามพวกขากล้องต่างๆนะห้ามเอาขึ้นมานะครับแล้วก็ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ